สวัสดีครับผมอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ครับผม วันนี้มาถึงนะครับ เพิ่งมาถึงครับ กาญจนบุรีครับผม กาญจนบุรี ทองผาภูมิครับ มาดูครับ จะมีแต้มไหม เรียบร้อยครับตัวแรกครับป่าสูงเมืองกาญครับ จัดไปแล้วครับ มาดูตัวตนครับ ป่าสูงเมืองกาญครับ เป็นสามกลุ่มหรือเปล่าเมื่อกี้มีสามกลุ่มตัวนึงอยู่ ตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวแต้มครับ ตัวแต้มต่อมาครับ ป่าสูงเมืองกาญทองผาภูมิครับ ผู้ครับตัวนี้ผู้เลย อะไรวะเพิ่งมาถึงก็จัดเลยครับเร็ว เร็ว เร็ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดู